นี่น้องเจิ้น
ฮะ
นี่คือดนตรีสดนะ
ครับผมจริงเหรอ
บรรเลงสดๆมองตาเขา แอบได้ยินเสียงหัวใจเขาอ่ะพี่พี่ได้ยินเสียงหัวใจฟอร์ดเลยว่าเฮ้ย
เออ ครับผม
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้
ตื่นเต้นไหม
ฟอร์ด
ใช่
ตื่นเต้นมากฮะ
เรา เราไปกันสดๆแบบว่า นี่คือวิวิถีของนักดนตรีโดยแท้นะน้องฟอร์ดนะ
ครับผม
แล้วน้องทำได้ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมใช่ไหมคือดีมากอ่ะ
ดีมากฮะขอ
ดีมากอ่ะน้องเก่งมาก
ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะนี่วันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่โก้เป็นอย่างสูงแน่ๆครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่โก
ได้เลยครับยินดีที่สุดครับยินดีครับ เดี๋ยว้พบกันนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะเอาละฮะทุกคนครับวันนี้เป็นไงฮะ คือแบบจะเกี่ยวหูทองเลยคือแบบเป็นบุญหูแม่จริงๆเนี่ยนี่ได้ยินนะครับ
ขาสั่นไปหมด
battle แบบสดๆอย่างแบบนี้ขาสั่นไหม
ต้อง
บางทีนะบางทีเนี่ยบนเวทีอ่ะคุณอยู่คนเดียวแล้วอยู่กับพี่โก้ขาอาจจะสั่นก็ได้
นะ
เพราะฉะนั้นช่วงต่อไปเนี่ยถ้ามี นักแสดง เอ็ม วี นำขึ้นมาบนเวทีเนี่ยขาอาจจะไม่สั่นก็ได้
ใครกันนะ
ฮะเปเปเปอร์ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับตอนนี้ครับขออนุญาตนะเรียนเชิญนะครับนักแสดงนำนะครับจากมิวสิกวิดีโอนั่นนะครับอันดับแรกนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณเมย์อภิสรานะครับผู้กำกับของเราเนี่ยรวมถึงครับคุณพีทวสุธรและเปเปอร์พิรดาขอเสียงปรบมือดังๆด้วย นะฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะคุณเมย์ฮะสวัสดีเปเปอร์ ขออนุญาต อ่าถูกแล้วใช่ไหมอุ๊ย อุ๊ย ขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะ นี่ผมรู้สึกว่าเวทีมันจะหนักหนักซ้ายเนาะ <laughs> อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นนะฮะอยากให้นักแสดงนะครับนำของ เอ็ม วี นี้นะครับพี่พีท
ครับผมพี่เจิ้น
เป็นเป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับ ผมดูบรรยากาศงานงานนี้ธีมสีแดงใช่ไหมครับ
ฮะ
ทำไมผมใส่สีน้ำเงินอยู่คนเดียวเลยครับ
ตั้งใจมาก อยากให้เขาเด่นที่สุดในงาน
โอ้
เราเป็นคนจัดชุดให้เขาเอง เราอยากให้เขาเด่นที่สุดในงานก็เลยเป็น
อ่า
อ่า
นะฮะบอกเลยนะจริงๆแล้ว เอ็ม วี ดีมากจริงนะก่อนอื่นขออนุญาตพูดคุยกับผู้กำกับของเราพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
พี่เมย์พูดถึงคอนเซปต์ เอ็ม วี นิดนึงได้ไหมฮะว่าคอนเซปต์ของ เอ็ม วี คืออะไรเพราะว่าดูมาแล้วคือ teaser คือแบบดีมากจริงอยากจะดูต่อเลยนะฮะ
สำหรับตัวมิวสิกวิดีโอนี้อันดับแรกคือต้องขอบคุณฟอร์ดก่อนนะที่แบบไว้ใจให้ทำ
ครับผม
เอ็ม วี ตัวนี้นะคะ ก็คือพอเราฟังเพลงเนี่ยคือเพลงคือแบบเนื้อหาคือเป็นเธอเท่านั้นเนาะอย่างที่ฟอร์ดบอกเลยว่ามันมีมันมีความ
ครับผม
inner จากประสบการณ์ส่วนตัวของเราเราก็เลยมีการคุยกับฟอร์ดในเรื่องของเนื้อหาอะไรเงี้ยก็เลยตีความเป็นคอนเซ็ปต์ของมุมมองของความเสียใจ นะคะแล้วก็เราเล่าถึงเพื่อนรักสามคนละกันที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อน ซึ่ง teaser ก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีการแบบว่าลุ้นว่ามันเป็นมุมมองของใครกันแน่อะไรเงี้ยก็นี่ก็คือเหมือนเป็นมุมมองของเรียกว่า
ครับผม
triangle รักสามเศร้าละกันค่ะเป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้
ครับผม ครับแล้วผมรู้สึกว่าใน
ค่ะ
เอ็ม วี คือภาพสวยมากจริง ๆมันดีมากทุก
ขอบคุณมากค่ะ
moment ดีมากจริงนะทำไมถึงเลือกเล่าเรื่องแบบนี้ผ่านภาพครับพี่เมย์ฮะ
อืมเอ่อจริงๆแล้วตัวการเล่าเรื่องเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดูเหมือนภาพยนตร์มากขึ้น แล้วก็จริงๆที่ที่ดูจาก performance ของฟอร์ดเราก็ติดตามผลงานของน้องฟอร์ดรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากๆเลยค่ะแบบแล้วตัวนี้ก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกเรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องผ่านมุมมองของฟอร์ดอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่เป็นไอเดียเรื่องนี้จะสังเกตได้ว่าภาษาภาพเนี่ยมันก็จะแบบว่าเป็นมุมมอง candid บ้างแล้วก็เป็นมุมมองของฟอร์ดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเราก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันว่าฟอร์ดเนี่ยจะชอบใครกันแน่ในเรื่องเรื่องนี้นะคะค่ะ
อื มยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะอีกสักครู่เดียวนะครับ ไม่ถึง เจ็ด นาทีนะฮะอ่ะเรามาถามนักแสดงนำบ้างดีกว่านะฮะเปปเปอร์ก่อนละกันนะ
ค่ะ
เปปเปอร์เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าคือพี่ฟอร์ดบอกแอบมาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนแรกๆเลยที่แบบนึกถึงขอบคุณพี่ฟอร์ดมากๆค่ะ
ครับผม ครับผมนะฮะและได้วีเปเปอร์สดใสมากจริงและดีมากจริง
ขอบคุณค่ะ
นะฮะอีกหนึ่งนักแสดงนำพี่พีท
ครับผม คือดีใจพี่เจิ้นอยากบอกทุกคนว่าจริงๆผมมาดีใจมากที่วันนั้นฟอร์ดตอนกลางคืนแล้วครับฟอร์ดโทรมาแล้วบอกไปพี่พีมีเรื่องจะให้ช่วยหน่อย ผมก็บอกว่าได้ช่วยเรื่องอะไรผมก็ตอบได้ไปก่อน
ฮะ
พอเลยบอกว่าแบบพี่พีมาเป็นนักแสดง เอ็ม วี ให้หน่อยผมบอกได้พี่เล่นให้ได้
อืม นะฮะ
พี่ขอแค่ข้าวสามมื้อให้พี่วันนั้นก็พอ
อ่า
ได้
นะฮะแล้วบรรยากาศการถ่ายวีเป็นไงบ้างฮะ
คืออยากบอกอย่างพี่เจนว่าฟอร์ดจะเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างจริงๆครับแม้กระทั่งการถ่าย
ครับ
เอ็ม วี ก็ตามฟอร์ดใช้พี่ๆทุกคนแบบ professional มาแล้วทีมใหญ่มากๆ เหมือนถ่ายซีรีส์เลย
ครับผม ฮะ
ใช่แล้วเขาคอย manage คอยจัดการดูแลทุกๆอย่างครับ ซึ่งเนื้อเรื่องจริงๆว่าที่ผ่านมาผมก็จะแบบมีหลุด spoil บ้าง
ฮะ
นิดๆหน่อย
บ้างเอาบ้างโอเค
บ้างเนาะ
ๆบ้างมีมีหลุดบ้าง
นะฮะ
แต่คือแบบอยากให้ทุกคนตั้งตารอ เอ็ม วี ในวันนี้ครับ เพราะว่า
ครับผม
เนื้อเรื่องน่าสนใจแล้วแบบมันมันมาจากความคิดแล้วก็ไอเดียมาจากหัวใจของฟอร์ดเลย
ฮะ นะ นะ
อยากบอกทุกๆคนทุ่มเทมากๆครับแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับ
ครับผมนะฮะปรบมือด้วยฮะนี่เอางี้พี่พีทเหลือเวลาไม่ถึงสี่นาที ไม่ถึงสี่นาทีเราได้ชมแล้วไหนๆก็อีกสี่นาที ชอบฉากไหนมากที่สุดอ่า
ให้ spoil เลย spoil ได้เลยอ่ะ
อ่ะ spoil ได้เลย
จริงหรือเปล่า
ให้ได้หนึ่งซีนนะไปเลย
อ่ะหนึ่งซีนหนึ่งซีนที่ชอบมาก
โอเค ผมชอบอาบน้ำครับ
ๆฮะ
<laughs> ทุกคนฟังผมอธิบายก่อน
อ่ะ
<laughs> คือชอบซีนสระน้ำเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเห็นซีนสระน้ำมันเป็นซีนซีน peak ของเรื่องครับ ทีเนี้ยตอนที่เราถ่ายซีนนั้นกันนะครับ
ฮะ
มันเราวางแผนแบบเป็นแผน A เอาไว้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะด้วยสภาพอากาศด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง มันเลยทำให้เราอ่ะต้องสวิตช์แผนเป็นแผน B แต่กลายเป็นว่า mood ของภาพที่ออกมาครับมันเหมือนมันเหมือน magic moment มันกลายเป็นว่าพอพอมันเกิดเหตุการณ์ฝนตกขึ้นพี่เจิ้นมันทำให้บรรยากาศ mood มันมันดีจริง
อ่าดีมากครับดีมาก
ๆใช่มันดีมากๆครับ
เนาะ
อ่ะผม
นะฮะ
ผมเหมือนเดี๋ยวผมจะ spoil เยอะแล้ว
ประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะมาที่เปเปอร์บ้างดีกว่า
ค่ะ
เปเปอร์พี่คงไม่ถามว่าเปเปอร์ชอบซีนไหนพี่อยากให้เปเปอร์เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในกองเป็นยังไงบ้างขอสองคนหน่อยในกองเป็นยังไงบ้าง
คือเขาก็จะคุยเล่นกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กส่วนใหญ่หนูเนี่ยจะหลับ
เราจะหลับเอา
หนูหลับเลยเพราะว่าคือเขาจะมีการแบบถ่ายแล้วก็จะมีความแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหนูไปเหมือนเป็น
โอ้โห
feel ว่าขอส่องดูหน่อยในเครื่องหนูคือมีเต็มเลยนะคะ
จริงเหรอ
แอบถ่ายมาจากข้างบนบ้างจากอะไรบ้างมองลงมาจากข้าง่ล่าง
อาโอเคพร้อมเพย์ห้าร้อยบาทยังไงฝากแชร์ลงโซเชียลมีเดียด้วย
ได้ค่ะค่ะ
นะฮะนะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวว่าชอบฉากไหนบ้างชอบฉากไหนบ้าง
เอาจริงๆครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หนูร่วมงานกับพี่พีทด้วยถ้าบอกว่าชอบหนูชอบฉากในสวนที่เราอยู่กันสามคน
ครับผม ครับผม
เพราะว่าคือกับพี่พีทไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเรายังแบบไม่รู้จักกันมากแต่พี่ฟอร์ดนี่แหละ
ทำไมฮะ
คือมันต้องจ้องตากันแล้วมันขำไง
หรออ๋อ
คือมันตลก
มันไม่ได้เขินนะครับ
ใช่คือมันเป็น feel ขำมากกว่าแล้ว
อ่า ครับ
เออต้องมีสมาธินิดนึงใช่
ต้องมีสมาธินิดนึงนั่นเองนะฮะ
ค่ะ แต่มันออกมาได้ดีนะคะหนูชอบ
ดีมากดีมากพี่ชอบ เอ็ม วี มากจนตื่นเต้นจะเป็น teaser ก็ตามนะฮะเอาเลยฮะตอนนี้ครับเราพูดคุยกันหอมปากหอมคอครับและพอพอแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับผู้กำกับของเรานะครับรวมถึงศิลปินนะฮะนำของเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ขอบคุณคร
เยั้ขอบคุณมากเลยฮะเดี๋ยวให้ทั้งสามท่านนะครับนั่งด้านล่างเวทีนะครับเพื่อชมรอชม
บ
เอ็ม วี ไปพร้อมกันได้เลยนั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ เอาเลยฮะทุกคนนะฮะ That's here everyone เนี่ยฮะแล้วตอนนี้ครับใกล้จะถึงเวลาเย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงนะครับทาเคชิและพี่ก้องพีเตอร์แซงแมนหนึ่งครั้งด้วยนะเป็นไง
ครับผม ครับผม
ทุกคนดีไหมดีมากเลยเนาะ เอ็ม วี ดีมาก
ขอบคุณครับ
แขนเสื้อพี่หยุ่มขาดแล้วเมื่อกี้พี่จิกแบบนี้เลยอ่ะโอ้โห มันดีมากจริงพี่ดีมากนะฮะนะฮะอ่ะก่อนนะฮะผมเชื่อว่าตอนนี้ครับเราก็ได้นะครับปล่อย
ครับผม
เอ็ม วี อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะอยากให้ฟอร์ดนะครับฝากถึง
ใช่ครับ
เอ็ม วี นิดนึงครับว่าทุกท่านสามารถไปติดตามได้ช่องทางไหนแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนั่นเองครับ
ครับผมตอนนี้นะครับทุกคนมิวสิกวิดีโอนะครับสามารถรับชมได้แล้วนะครับทั่วโลกนะครับทุกคนที่ YouTube นะครับ Kickstar นะครับ Entertainment นะครับทุกคนและตอนนี้เพลงเนี่ยออนไลน์ทุกสตรีมมิ่งนะครับทุกคนก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับผมนะประมือ
ขอบคุณครับ
ใช่ นะฮะยังไงก็ฝากทุกคนแชร์ด้วยนั่นเองนะครับผมเชื่อว่านะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ที่ดีมากดีดีมากดีมากจริงๆและรวมถึงสิ่งที่ดีก็คือ สวยมาก ภาพสวยมาก แสงดีมาก นักแสดงนี่ไม่ต้องพูดถึงสุดๆ ดีมากจริง ๆ นั่นเองนะฮะยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนั่นเองครับ我现在再次提醒了大家，现在呢我们的 M V 已经
อ๋อไม่โอนะไม่โอนะ <laughs> อาจจะถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
อ่าโอเคครับ 情况咯，所以呢，请大家呢去分享一下咯。เอาละฮะทุกคนนะฮะและตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่นะครับในช่วงของถ่ายรูปนั่นเองนะครับยังไงก็อีกสักครู่นะครับขออนุญาตเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับสำหรับ
โอเคครับ อ่า
photo session นะฮะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหน
ครับผม
อยากให้มองกล้องไหนนะครับสามารถยกมือนะครับเพื่อให้สัญญาณได้เลยนั่นเองนะครับอันดับแรกนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพี่โก้นะครับพี่เตอร์แซ็กซ์แมนนะครับแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับบนเวทีอีกหนึ่งครั้งนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับเย้นะฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับเราได้รับนะฮะการตอบรับที่ดีมากๆจริงนะครับหลากหลายท่านจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครับในช่วงของ
ครับผม
photo session นะครับเสียงนิดนึงนะฮะเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชน อยากให้มองมองกล้องไหน สามารถยกมือให้สัญญาณได้เลยนะฮะโอเคครับสมองตรงกลางได้เลยนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณมากครับนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับพี่โก้นะครับแล้วก็พี่เปิ้ลเป็นอย่างสูงนั่นเองครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับฟอร์ดยังคงอยู่ต่อบนเวทีครับแล้วลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณเมย์อภิสรานะครับคุณพีทและเปเปอร์นะครับขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับได้เลยฮะโอเคครับให้สัญญาณได้เลยนะครับขอกล้องหลังนิดนึงครับโอเคครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณเมย์และเปเปอร์เป็นอย่างสูงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญฟอร์ดและพีทยังคงอยู่ต่อบนเวทีนั่นเองครับและลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณอุสกุลไทยนะครับขอเชิญปรบมือดังต้อนรับด้วยครับรวมถึงพี่อาร์ตพี่อาร์ตเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณเมย์อรวรรณด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โอเคครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณมุกสกุลไทยนะครับรวมถึงพี่อาร์ตเป็นอย่างสูงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านที่เหลือยังคงอยู่ต่อบนเวทีครับแล้วก็โค้ชแล้วก็โดนัทนะครับเอย่าและชัญญานะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับบนเวทีเพื่อรับถ่ายภาพนะฮะ ได้เลยครับอย่างที่บอกนะครับทุกท่านนะครับ โดนัทเองนะฮะ ศิลปินทุกท่านยังไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับย้ำไปหนึ่งครั้งนั่นเองครับยังไงก็ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับแชร์นะครับ มิวสิกวิดีโอถึงเพลงด้วยนะฮะที่นะฮะ ช่องทาง YouTube นะครับ Kickstart นั่นเองนะครับรวมถึงครับตอนนี้นะครับเราได้นะครับเอ่อเรียกได้ว่าในทุกๆแพลตฟอร์มมีหมดเลยยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วย เย้ขอบคุณมากครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับฟอร์ดยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะฮะเรียกได้ว่าวันนี้ครับถือว่ามีหลากหลายคนมากๆจริงๆนะฮะ